นะคะ ถังผสมนะคะ เป็นลักษณะของเป็นใบตีปลานะคะ ฐานสแตนเลสทั้งตัวนะคะ อันนี้มันเป็นรุ่นโซ่นะคะ จะมีความเร็วอันนี้มูเล่นะคะ อันนี้มอเตอร์นะคะสองแรงม้ามิซูนะคะ ฝาครอบสแตนเลสถังขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ คูณยี่สิบสี่นะคะ ใบพายสี่ใบด้านใน อันนี้เป็นแกนจับเทนะคะ เรามาดูการเปิดเครื่องกันนะคะ เปิดเครื่องได้เลยค่ะ เราติด on off ให้คุณแล้วอยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เรามีสลักตรงนี้นะคะ กดสลักออกนะคะ แล้วก็เทข้างได้นะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะเทลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ เทลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ล็อกสลักตรงนี้นะคะ นะคะ มีล้อสี่ล้อนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มีฝานะคะครอบ ปิดได้นะคะ ฝาปิดนะคะสนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ